เราจะไปแข่งทวิกีฬา ที่นราธิวาสครับ น้องณนนท์สวัสดีครับ ครับสัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาริสาค่ะ
นี่ไตที่เท่าไหร่แล้วครับไตครับ
ใจยังแข็งแรงอยู่ค่ะเอาโทษโทษ
ไตครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งแรก เข้าทีมแบบปุบปับ
ไม่ทีมนี้ไม่มีใบสมัคร ยัดเยียดอย่างเดียวนี่ฮะ
จอห์นไรเดอร์จอห์นไรเดอร์
อ่าชื่อบังฮาตันไม่ใช่ชื่อ
ซันที่ขาย
เดี๋ยวไม่ใช่มีมีตำแหน่งอะไร มีตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งไอ้นี่
มัวทั่วมัวทั่ว
มีตำแหน่งอะไรในของทีม
นี่อยู่ทำงานอยู่ททท
ททท
อ่าทำเท่าทั่วไทย
ชื่อน้องคิงครับ
น้องคิงอะไรครับฉายา
ตัวเปิด
น้องน้องคิงตัวเปิดอะไรเปิดอะไรเปิดกระโปรงเปล่า
ไม่ใช่ครับ
เนื้อเปิดกระโปรง ครั้งนี้เอาที่เท่าไหร่ครับ
ที่สุดท้ายครับ
เฮ้ย กับโกตั้งนี่จะจะนำกี่นาที
สามชั่วโมง
ชื่ออะไรครับ
เบยีครับเบยี
พูดชัดๆหน่อย
เบยีครับ
เราจะตามไปดูนะฮะ
นี่นี่ตัว
เจ้าเจ้าตัวเต็งเนี่ยเนี่ย
ตัวเต็งที่มีแสง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิเศษ
ชื่ออะไรนะ
วิเศษ
วิเศษนามสกุลครับ
สัตยชิติ
กับโกติเอ้กับเดอะกุยนี่จะเอาจะจะชนะหรือว่าจะยังไงครับ
เอาสูสีล่ะ
เอาสูสีนี่เลือกได้นะสูสีแฟนเขาถามว่าสรุปแล้วเคยมีเมียยัง
ไม่มีครับโสดครับ
ห้าสิบเก้าปียังบริสุทธิ์
จะไปไหน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เบฮาครับเบฮา
นี่
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วคืนนี้คืนนี้ทำอะไรเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คืนนี้แน่นอนอยู่แล้วเหมือนเดิม
เดี๋ยวครับ
ชื่อครับครับ
หนึ่งในสมาชิกทีม
ครับไส้แตกครับ
ทีมไส้แตก
เดี๋ยวแอร์นักฆ่า
อ๋อดูดูดูหุ่นนะหุ่นนักฆ่า เดี๋ยว
นี่ผม
เดี๋ยวทำไม
ผมจะฆ่าประธาน
ชื่ออะไรครับ
สมภพครับสมภพ
รุ่นไหนครับลงรุ่นไหน
สี่สิบครับ
อ๋อนี่หนึ่งในสมาชิกทีมมีแสงนะครับ
ผมชื่อน้องทีครับ
ครับหนึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกทีม
มีแสง
ชื่ออะไรครับ
ที่หนึ่งครับผม
เป็นหัวหน้าสมาชิกทีม
ทีมอะไรฮะ
หอยหอย เฮ้ยทั้งทีมเฮ้ยทั้งทีม
เฮ้ย
ทั้ง
มึงอย่ายังนะมึงยังร่วม
กุย กุยทั้งทีมมีคนอยากฆ่ามึงอยู่คนเดียวกุยมึงพิจารณาได้แล้ว เฮ้ยไปดิไปดิคุณไปดิคุณไปดิ ไม่ใช่คุณไปดิไปไปเฮ้ยคุณไปก่อนไปไปยืนนะไปยืนนะไปยืนนะ ไปยืนนะเออ ไปยังไปยัง เร็วเร็วเฮ้ยพี่เอ็ก พี่เอ็กไป เอายัง มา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 น้องชื่ออะไรนะ น้องสา ดูว่าวันวันมาทำอะไรฮะ โกตีอยู่ไหมใช่ไหมเปลี่ยนอะไร อ๋อนึกเอาอะไรมาเปลี่ยนอีก <laughs> ไอ้รอบรอบนี้รอบนี้นี่วิ่งอยู่ดีวิ่งหายอ่ะ
เป็นไงล่ะ
สลับขาหลอกด้วย
สลับ
สลับ ทวิทวิ เอาที่หนึ่งนับจากหลัง
นับจากหลังใช่ไหม
<laughs>
ครับผมอ่านะครับก็หลังจาก
เอามา
อย่าลืม
เด็กบ้านเด็กบ้าน
ว่ายน้ำ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ไม่สาวทุ่นนะครับอย่างที่บอกไปเราจะปรับเวลาเพิ่มสามสิบนาทีสามสิบนาทีเนี่ยถือว่าเยอะ
นี่ สวัสดีครับ นี่ประธานอะไรนะประธานบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์
มากินเหล้า
นึกนึกว่าบิ๊กไบค์ในเซเว่น
Kolok ไบเกอร์
นี่นี่ประธานอะไรครับ
ไม่มีครับ
ประธานจิ๋มประธานจิ๋ม เฮ้ยผมผมเป็นไอ้นี่อยู่ เอฟ ซี อยู่ เอ้นี่เป็นประธานอะไรครับ
ประธานอะไรประธาน
กลัวเมียกลัวเมีย
ประธาน
เมียรักเมียรัก
คนเมียรัก
เออนี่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 ประธานอะไร
ประธานคนโสดครับผม
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอวะ
เออ
เนี่ยประธานหอยครับ ประธานหอย
หอยทั่วไทยอะ
ประธานพระ โอ้ไม่ให้ดูว่าโหดโหดไม่โหด กลุ่มนี้ดูว่าโหดไม่โหด
ตอนนี้ตอนนี้มีอยู่อีกสองกลุ่มเลย
เออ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  เออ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 ส่งส่งให้ใครส่งให้ใคร เออเออเร็ว เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 เร็วเร็ว เร็ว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  เออเฮ้ยไปทางนี้เฮ้ยเออเออ เฮ้ยเฮ้ยกลับมาทางนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่เออ คือ เมียน้อย สามสอง หนึ่ง
อ้าวเฮ้ย
เออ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  เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเล่นอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยพอ เร็วเออเออ เออเออ เอ้ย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  คนสุดท้ายเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วู้ วู้ วู้วู้วู้
เหนื่อยว่านักกีฬา
เช้าวันแข่ง ยังไงบ้างคุณ
ปันพรื้กับปันพรื้ เปิดไฟเลยเอาไป
ไฟเลย
เออ
หลับไหมนอนหลับไหม
ไม่หลับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ได้แล้วก็เรียบร้อยครับ เสร็จ <coughs> ตีห้า เสือหนึ่งเสือหนึ่งนอนกัน พอไหมพอไหม โหมึงขี่ตะปุ้งเลยนะหมอม
หน้างานพร้อมครับ
เขาก็ปล่อยแล้ว
พอไหมวันนี้พร้อมไหม
เฮ้ยพร้อมแล้วพี่
โอ้โหดูรถ นี่ ไตกีฬาล้อโต กินอะไรก่อนป่ะ
เข้าร่วมนะครับ
เออไม่หิวอ่ะหิวป่ะ
กินแล้วยี่ขนมปังนิดเดียวลูกเดียว
นะครับท่านที่เดินทางมาถึงนะครับตอนนี้มีบริการอาหารเช้าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มนะครับ
ที่จุดเดิมด้วย
เต้าหู้เครื่องดื่มร้อนเย็นต่างๆน้ำชาการได้
เป็นไงบ้างวันนี้
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
เมื่อคืนนอนเป็นไงบ้างนอน
พร้อมแล้ว ไม่หลับไม่ได้นอน
นอนไม่หลับอีกแล้วเหรอ
ไม่หลับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่รู้ทำไมไม่หลับไม่รู้เพราะเพราะเรานอนสองวันก่อนหมดมานอนอิ่มเกิน
อืมครับสู้ไหม
สู้สู้เต็มที่
นะหนึ่งหนึ่งในสามหนึ่งในสามเป็นไงบ้างครับ สู้สู้
ก็เหนื่อยดี
<laughs> ยังไม่ทันออกเลย ยังไม่ทันออกเลยก็เหนื่อยดี
เอ็มสู้ๆเอ็ม สู้เปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนหรือยัง นอนหรือยัง
นอนไม่หลับก็เมื่อคืน โอ้ไม่ได้ตื่นเต้นนะเพราะผมสั้นนะ
นอนน้อยแต่ก็นอนนะ
นี่เหมือนกันเลย
Five, four, three,
ท่านท่าน
two, one.
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเอาเอาเฮ้ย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 เร็วเร็ว
ไปไป
เอาเอาเอา เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย
เร็วชิบหายก็วิ่ง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อะไรของเสีย
เฮ้ย
แล้วผมจะไปฆ่าพี่ปุ๋ย
ไปไปลุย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  สี่ร้อยเมตร เฮ้ยเพิ่งห้าร้อยเมตรเอง ไหวไหมเป็นนั่น แต่ไปมาก ไปไปไป ไปเลย น็อตไปน็อตไป ยีสู้ๆ เฮ้ย เร็วยังวะ มีแสงมีแสง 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 มีแสงโอ้เฮ้ย ไม่มีคลิปเหรอ
ไม่มี
เฮ้ยยิงเลี้ยวกลับได้เลย เออ
ไม่มีคนอยู่
นี่ข้ามัน รองเท้าผิดอันมา เชี่ย เอ็ม โก้ โอ้รอบสองแล้วเนี่ย โคตรเทพ มีแสง สี่รอบแล้ว โอ้
โอ้โหทำแล้วเขายังทำเวลาเร็วต่อเนื่องนะคุณในช่วง ร้อยเมตรสุดท้ายนี้ And does anyone want to
ผิดรองเท้าผิดนะ เหนื่อยที่หมาย เฮ้ยเลยได้ไง โอ้ตายตาย เดินต่อได้ไหม ไม่อยากวิ่งเลย หมดแล้ว น้องไปวิ่งแทนได้ไหม เอาน้องเอาบิ๊บ วิ่งแทนหน่อย หมดแล้ว โอ้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย รองรองเท้าเป็นอะไร นึกว่ารองเท้ากัด
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่พุ่ง
เฮ้ย
ขาดว่ะ
ไปนั่นเร็ว ไปนั่นเร็ว ไปนั่นเอ้ย
ได้อยู่
นอกรอบนอกรอบผมแล้ว โอ้มีแสง
ได้อยู่ได้อยู่
สุดยอดสุดยอด สุดยอด น้ำแล้ว วิ่งไปหาน้ำ อันตรายอันตราย น้ำ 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 อ่าเรามีหลักฐานนะถึง ถึงงานเราสองคน อันตราย เฮ้ยนายอย่าเพิ่งกลับตรงนี้นะนายไปกลับตรงนู้น เขาเก็บเต็นท์หมดแล้ว เหนื่อยไหมกองเชียร์
ให้อะไรต่อ
เฮ้ยมึงวิ่งตามกูมา
วิ่งหน้าเหรอน้ำหน้าเหรอ น้ำหน้าน้ำหลัง
น้ำหน้าน้ำหน้า
น้ำหน้า เฮ้ยอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย ติดอยู่เปล่าติดอยู่เปล่า
ติดอยู่ติดอยู่
เออ
เอา
เฮ้ยไอ้นู้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันถ่ายเนี่ย
ไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
แม่งเหนื่อย
รับประทานน้ำครับ
เฮ้ยเดินเดินอยู่ที่ไหนเดินเดินได้ที่ไหน
ติดถ้วยกันหมดเลยพี่
เออติดถ้วยอย่างนี้
ช่วยนะพี่ติดช่วย
แต่เข้าก่อนพี่ข้างหน้าไหม
เฮ้ย
พี่สูนะนี่
นี่หน้า
นี่เมื่อกี้ถามเรากี่โลแล้วผมตอบไม่ถูกเลย
หัวใจยังไม่เข้าเลย
เออ
ว่าเส้นชัยอยู่ไหนทำไมไม่ถึงสักที
เฮ้ยคุณแม่งโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ตีนเปิดลูกสนหมดแล้วพี่
ไม่แล้วแล้วทำไมถึงต้องถอดรองเท้าวิ่งเฮ้ย
ผมออกออกตัวเพจสามไง
นั่นแหละ
มันเลยหลุด
หมดหมดหมด
ยกขวดมาเลย
มันต้องเดี๋ยวต้องเช็ดตัวเอง
เฮ้ยทำไม
ไอ้นั่นเลยเราเข้ามาแล้วก็บอกอีกรอบนึงเลยลุงนึง
โอ้ วนวนตายตายตาย
เดี๋ยวมันไม่เถียงอ่ะบอกว่า
ไม่ไม่แกวนที่สามแล้ว
สามก็เรียบร้อยเลยมันไม่ได้ไง
โอ้ แม่งเหนื่อยจริง เนี่ยเรามาเร็วเห็นไหมกับข้าวยังเหลือทุกทีไม่เหลือแล้ว ผู้ผู้จัดการทีมตัวจริง
ออฟออฟของออฟสวย
นี่นะครับเดี๋ยวรอ
ไอ้บัวถ่าย
ผู้จัดการทีมมีแสงเป็นไงบ้างครับ
รายงานตัวสักครู่หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า
ไอ้กุยได้ที่หนึ่งวะ
ตอนนี้เราชมบรรยากาศ
กุยได้ที่หนึ่งที่สอง
ถ้าเกิดเรามองไปที่บริเวณทะเลนะครับตอนนี้แสงของพระอาทิตย์กำลังจะ
ธีรวัตรชวนเพื่อนมาเชือด
โคตรตลกเลย หลอกเพื่อนมามึงตายแน่ได้ที่
ทวิหญิงนะคะ
สนามที่สองนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องซ้อมก็พร้อมเสมอ เดี๋ยวเย็ดเค
จริง
โอ้
ครับและอันดับที่หนึ่งครับคุณอดินันท์จากนราธิวาสไตรกีฬาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิ่ง สองจุดห้า กิโลเมตร ปั่นจักรยาน ยี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็ไปวิ่งอีก ห้า กิโลเมตรนะครับโอ้โหแข็งแรงมากๆ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะ
เรียบร้อยครับงานนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเพื่อนๆ กลับบ้านกันครับ